สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ นะ มื้อนี้มาพูดถึงนะครับ วัวที่นายฮ้อยวิ่งนะครับ นายฮ้อยแล่นหานะครับ วิ่งหานะครับนะ เพื่อที่มาขายที่ตลาดนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมางัวอ้วนล้นนะพี่น้อง ล้น ออกบ่หมดครับ ออกไม่หมด เพราะเวียดนามบ่ได้ซื้อเยอะคือเก่านะครับนะ ผมเข้าไปดูข้อมูลนะครับ เอากระทู้ถามนะครับนะ 63 64 ผ่านมา 5 ปีแล้วพี่น้องนะ ผ่านมา 5 ปี ซื้อนี่ เวียดนามซื้อไม่ถึงครึ่งนะครับ ไม่ถึงครึ่ง ช่วงที่ส่งออกเยอะๆ นะครับนะ 63 นะครับนะ ซื้อไม่ถึงครึ่งนะครับนะ ทำให้บริโภคกันน้อยนะครับนะ บริโภคน้อย ส่งออกน้อยนะครับนะ วัวเยอะนะครับนะ แค่นี้ก็รู้แล้วครับนะ ซื้อเลี้ยงบ่ซื้อนี่ครับ แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าราคางัว มีแต่ทรงกับชุดนะครับนะ ตอนนี้นี่พูดถึงมุมกว้างๆ ของตลาดก่อนนะ เอางัวที่ขาดนะครับ งัวที่ขาด งัวที่ขาดพี่น้อง ไม่ใช่งัวอ้วนนะพี่น้อง หาบางนัดนะครับ นายฮ้อยหามาได้หน่อยสิก็ขาดก็มีนะครับนะ แต่ภาคหลังนี่นายฮ้อยต่างคนก็ต่างหางัวอ้วนงัวหมันเข้าพี่น้อง เพราะว่ามีคนซื้อนะครับนะ มีคนซื้อนะครับ มีนายห้างเขามาซื้อนะครับนะ เวียดนามกัมพูชานะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่งัวอ้วนล้นตลาดเลยพี่น้องนะ เพราะว่าซื้อบ่ได้เยอะนะครับนะ ต่างคนก็ต่างหาแต่งัวอ้วนงัวหมันเข้า ทำให้งัวล้นนะครับนะ อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่บางนัดก็ขาดนะครับนะ อยู่ที่ว่านายฮ้อยเพิ่นหาได้หน่อยได้หลายนะครับนะ ยิ่งภาคหลังนี่ก็มีข่าวนะครับนะ ไปเอางัวทางภาคเหนือเข้ามาอีกแล้วนะครับนะ มันก็เลยทำให้งัวขาดยากอยู่ดอกพี่น้อง งัวหลายนะ งัวเนื้อเฮาหลายนะครับนะ งัวประเทศเฮาหลาย งัวอ้วนนี่ยังมีนะครับ ยังมี งัวที่ขาดก็ผมขึ้นไปตัวหนังสือให้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะ เป็นงัวโครงนะครับ เท่าที่ผมถามนะครับ นายฮ้อยนะครับ เอ่ยชื่อก็ได้นะครับนะ ไอ้หอยนะครับ เพิ่นก็เป็นรถหกล้อนะครับนะ มาจากทางอุบลนะ เพิ่นก็บอกว่างัวโครงนี่ขาดนะครับ งัวโครงก็งัวไทยกลางก็อยู่ประมาณ 135 นะครับ ถึง 140 นะครับนะ ไทยใหญ่ลูกกระทบก็ประมาณ 140 145 นะครับ ถึง 150 นะครับนะ ลูกกระทบนะ นี่งัวโครงนี่ขายดีหมื่นถึง บ่เกิน 15,000 ดอกพี่น้องนะ หมื่นถึง 15,000 ก็ได้ดี เผื่อๆ ไว้เนี่ยนะ งัวโครงก็สิอยู่ประมาณนี้ ก็จะเป็นพวกไทยใหญ่ เป็นลูกกระทบนี่ครับนะ เป็นต้องหมื่นขึ้นนะครับนะ ด้วยโครงสร้างเขานะครับนะ แล้วก็ไปขุนพี่น้องนะ เอาไปขุน งัวโครงนี่ขาดนะ มาในตลาดก็มี ต้องถามแยกเอานะครับ แยกแม่นะครับนะ ผู้ใดอยากได้งัวโครงต้องแยกแม่ ตัวนี้เห็นหลายนะครับ ผมถ่ายบรรยากาศ เจ้าเอาลูกเด้อ ข้อยเอาแม่ เจ้าเอาแม่ ข้อยเอาลูก อย่างนี้ครับ เขาแยกนะครับ เขาสิบ่ค่อยซื้อเป็นโคมนะครับ พักหลังนี่นะ น้อย ยกเว้นคนซื้อเลี้ยงนะครับ ชาวบ้านเฮานะครับ เพิ่นสิซื้อทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ ซื้อเป็นโคมนะ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าเป็นนายห้างนี่ เขาสิแยกเลยนะครับ นะ แยกเลยประมาณเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องแยกนะครับนะ ถ้าเป็นพ่อค้าเป็นนายห้างนี่ เขาก็สิแยกเอาแม่แยกเอาลูกนะครับนะ เขาสิซื้องัวตัวเดียว เขาสิบ่ได้ซื้อเป็นโคมเป็นชุดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แต่ร้อยเลี้ยงมีบ้างนะครับ เนี่ย งัวตัวนี้งัวพ่อใหญ่นะครับนะ งัวตัวนี้เขาให้ 15,000 พี่น้องนี่ งัวพ่อใหญ่อยู่บ้านบัวฮุงนะครับนะ เลยบ้านบัวฮุงไปในบ้าน ลืมบ้านแล้ว ผมบ่ค่อยได้ไปนะครับ เส้นทางน่ะไปฝายราศีได้นะครับ ไปบ้านหัวขัว บ้านขี้ตุ่น บ้านหยังสักอย่างนะครับ แต่อยู่ตำบลบัวฮุงนะครับ ผมบ่ค่อยได้ไปแถวนั้น โดนแล้ว แล้วพ่อใหญ่เอางัวมา ผมเคยไปเล่นคอกพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่มีแต่งัวงาม ตัวนี้เขาให้ 15,000 เขาให้ใหญ่ โอ้ ตัวนี้งัวอยู่ 20,000 อยู่พี่น้องนะ ผมเทียบใส่กับตัวอยู่แยกการช่างนะครับนะ ตัวนี้ล่ะ ที่ผอมๆ กว่านี้เนี่ยได้ 19,500 นะครับ ตัวนี้ก็สิเบียด 20,500 20,000 อยู่ เขาให้ 15,000 นะครับ แต่เขาก็เฉลี่ยใส่ตัวนี้ ตัวเห็นท้ายนี่ครับ เพราะว่าตัวเห็นท้ายนี่บางกว่า โครงสร้างมันบ่ใหญ่เท่าตัวแรกนะ ตัวแรกน่ะหนายาวดีนะครับ เป็นตาเลี้ยงครับตัวแรกนะ ตัวนี้บางกว่า เขาเฉลี่ยใส่กัน เขาให้ใหญ่ตัวละ 15,000 ใหญ่ก็บ่ขายนะครับ จูงทั่วตลาดอยู่มื้อวันจันทร์นะครับ มื้อวานนะครับ ผมอัดคลิปวันอังคารมื้อนี้นะ จูงหาคนซื้อนะครับ คนผมบ่ นายฮ้อยเพิ่นก็ซื้อต่ำพี่น้อง เพิ่นเอามาขาย เพิ่นก็ซื้อไปขายต่อนะครับนะ ส่วนร้อยเลี้ยงก็บ่เข้า เงินหมื่นก็เบิดฤทธิ์แล้วนะครับนะ เงินหมื่นหมดแล้ว ทำให้ซื้อขายเงียบนะครับนะ สำหรับวันจันทร์นะครับ วันพฤหัสวันศุกร์ก็สิไคแน่พี่น้อง ในห้างเขานะครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกงัวนะครับนะ ว่างัวใดขายได้ เอางัวขายได้ดีกว่า เพื่อเป็นประโยชน์นะครับนะ ถ้าบ่ได้งัวโครงเข้าเด้อพี่น้องเด้อ งัวลอยเลี้ยงนี่ เขาเลี้ยงบ่นี่นะครับ ยังบ่ทันซื้อนะครับนะ ต้องรอเกี่ยวข้าวออกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะช่วงนี้ยังบ่ทันเกี่ยวปานใดนะครับ เกี่ยวหน่อย ต้องรอเกี่ยวข้าวออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลอยเลี้ยงจั่งสิเข้ามาแน่นะครับนะ ต้องหางัวเนื้อให้นายห้างอย่างเดียวครับ แล้วก็งัวไต่หมื่นเด้อพี่น้อง งัวลาบก้อยหมู่นี้ งัว 5 6 7 พันจั่งซี้ครับ ตัวผู้ตัวเมียก็ได้พี่น้อง ขอให้สีอ้วนๆ แน่นะครับ สีหน้าตาดีๆ แน่ก็ยิ่งดีนะครับนะ 6,000 7,000 นี่ครับ 8,000 งัวไต่หมื่นนะครับ 5,000 ถึง 10,000 นี่ครับ นะครับ นี่งัวพวกนี้สิพอได้แน่นะครับ สิเป็นรองงัวโครงแน่นะครับนะ แต่งัวโครงนี่อันดับหนึ่งนะครับนะ งัวโครงนี่มาแรงนะครับนะ งัวโครงนี่มาแรง เขาซื้อเข้าขุนพี่น้อง ซื้อเข้าขุนนะ ซื้อเข้าขุนไว้เลี้ยงไว้ทำกำไรเขานะครับนะ เอาถ้าของงัวพ่อใหญ่ตัวนี้ อย่างตัวนี้พี่น้อง นี่ซื้อไปขายต่อนะครับนี่ ซื้อ 15,000 ตัวนี้มาจากบ้านด่านหนองบัวดงนะครับ เอา อยู่ขึ้นอำเภอราศีนะครับ ทางไปสุวรรณภูมินะ ถ้าไปทางบ้านผมก็สิฮอดสี่แยกไฟแดงราศีก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับนะ ไปโพนทราย ไปสุวรรณภูมินะ ออกเกษตร ออกเมืองสรวงพุ้นล่ะครับนะ บ้านด่านหนองบัวดง มันซื้อนะครับ ซื้อไปขายต่อกันนะครับนะ นี่ 15,000 นี่ซื้อไปขายต่อกัน 15,000 บาท ท้ายคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ นะ เดี๋ยวเข้าตลาดกับพฤหัสวันศุกร์ล่ะครับนะ ค่อยเบิ่ง เดี๋ยวผมอาจจะไลฟ์สดอยู่นะ ช่วงเย็นพฤหัสครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ